พี่น้อง กล้องหน้าก็สิเป็นจั่งซี้เด้อ นี่เห็นบ่ กล้องหน้ามันสิเบลอหน่อยหนึ่ง ลูบกล้องให้แล้วก็หน่อยหนึ่ง กล้องหน้ามันสิบ่ชัดคือกล้องหลังจ้ะ เห็นบ่ ป่าอ้อย ป่าอ้อย ป่าอันนี้ พาชมธรรมชาติจ้า นี่ พาชมธรรมชาติ พุ้น ย่างก่อน เป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศดีเนาะ ฝนรินได้เนี่ย หน้าเปียกแล้วเนี่ย ฝนแบบอารมณ์แบบหย่อยๆ หิมะตก พามาชมสวนหลังบ้านจ้ะ พามาชมสวนหลังบ้าน บ่แม่นหยังเด้พี่น้องพุ้นน่ะ บรรยากาศดีดี อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะ เพียเพิ่นอยู่ทางไกล เพียเพิ่นอยู่ในเมือง เพิ่นบ่เห็นบรรยากาศแบบนี้แหมจ้ะ อยากให้เพิ่นเห็นนำเนาะ ก็เลยนี่ล่ะ มาถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายคลิปให้เบิ่ง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า สิไปทำบุญ สิไปทำบุญ ย้านแบบว่า ระหว่างเดินทางหั้นแหมจ้า ระหว่างเดินทาง อุ้ย หน้าเปียกไปแล้ว <laughs> ระหว่างเดินทางหน้าเปียก ระหว่างเดินทางอะนะ เฮาก็สินั่งรถเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ เฮาก็เลยต้องนี่ล่ะจ้า มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ จักหน่อย ทักทายยามมื้อเช้า นี่ล่ะจ้ะ เฮาก็เฮ็ดไป มื้อละ เอาจริงๆ คันเต็มที่แล้วล่ะกะ มื้อละบ่ถึง 10 นาทีเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาก็พยายามเฮ็ดคลิปให้มันมีคุณภาพ ให้มันมีสาระ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้จักหน่อย แต่บางเทื่อมันจับจูด มันก็สิเป็นบ่มีสาระปานใดจ้ะ ก็ขอโทษแหน่เด้อจ้ะ คันบางคลิปมันบ่มีสาระเนาะ คลิปนี้ก็มาให้กำลังใจกันเนี่ย อุ้ย หน้าเปียก มาให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะ พามาชมสวน ชมธรรมชาติหลังบ้าน เห็นบ่พี่น้อง พามาชมสวน ชมธรรมชาติหลังบ้านพุ้นน่ะ อุ้ย บรรยากาศดีดี ผมก็ฟูฟูจ้ะ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น ปกติอะนะจ้ะ คันบ่ได้เฮ็ดเปิดสร้างรายได้นี่ ก็บ่ได้มาเฮ็ดปานนี้ดอกจ้ะ <laughs> อยากอายกล้องเนาะ ทางนี้เป็นอยากอายกล้อง หมู่เจ้าเป็นคือกันบ่ อยากอายกล้องเด้ สิมาโชว์หนังหน้าให้หมู่เห็นจั่งซี้อยากอายจ้ะ 10 แอป 10 เอฟเฟกต์ ค่อยสิเฮ็ดได้เนาะ แต่ปานนี้ก็ต้องยอมแล้วว่า เพื่อสร้างรายได้เนาะเพื่อนๆ เฮ็ดไปนำกันนี่ล่ะ เพื่อสร้างรายได้ไปด้วยกัน แต่มันสิอ้วนสิอืดซ่างหัวมันแล้วเนาะ พี่น้องว่าบ่ ซ่างมัน อย่าได้แคร์ เฮ็ดไปโลดหญิง ไปเฮา บัดนี้ไปทำบุญแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิไปเยี่ยมบ้านดอก พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าจ้า พามาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน พุ้นน่ะ เบิ่งท้องฟ้าดูเช้านี้น่ะนะ เช้านี้อากาศเป็นจั่งใดล่ะ ครึ้มๆ เนาะ ครึ้มๆ เย็นสบายแหมจ้ะ อากาศมื้อนี้เนาะ เบิ่งดูล่ะจ้ะ เบิ่งท้องฟ้า บู๊ย มักแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> มักบรรยากาศอึมครึม อึมครึม ขมุกขมัวแบบนี้จ้ะ มันบ่ฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าในความอึมครึมนี่กะ คันสมมุติว่าเฮาอยู่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิมีความอ้าว ความฮ้อนอยู่จ้ะ ก็ประมาณว่า อ้าวเห็ดอ้าวฝนนำจ้ะเนาะ ตกเร่งเข้าเพื่อเดี๋ยวเข้าพรรษามันสิตกเร่งจั่งซี้แหละเนาะจ้ะ ช่วงเข้าพรรษาเนาะ เนี่ยพี่น้อง อุ้ย บรรยากาศดีบ่จ้า บรรยากาศดีไหมคะ เพียบรรยากาศดีบ่ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ป่าอ้อยนะจ๊ะนะ ป่าอ้อยนาข้าวทั้งหลายแหล่นี่นะจ๊ะ เบิ่ง อุ้ย บรรยากาศดีเนาะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งท้องฟ้าแหม ท้องฟ้าแจ่มใสที่ไหนกันเล่า มืดครึ้ม ท้องฟ้ามืดครึ้ม อึมครึมอยู่นี่ล่ะจ้ะ เบิ่ง เบิ่งเสียงนกเสียงอันนี้ฮ้อง พุ้นน่ะ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนพี่น้อง ต้นทุเรียน สวนทุเรียนจ้ะ นี่ต้นทุเรียน อันนั้นสวนป่าอ้อย อันไกลๆ พู้นน่ะ ป่าข้าวพู้นน่ะ เห็นบ่ ป่าข้าว นั่น เห็นบ่ อันนี้อันเว้าอยู่นี่ก็ฝนปล่อยๆ เด้อจ้ะ น้อยๆ ฝนรินปล่อยๆ จ้ะนี่ เบิ่ง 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 สิพาย่างไปเบิ่งอันนี้ ต้นทุเรียนต้นนี้ โอ้ เพิ่นปลูกไว้หลายต้นต้นนี้ มีต้นทุเรียน มีต้นกล้วยนะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ มีฮอดบักแตง ต้นทุเรียน ทุเรียนหลายต้นอยู่จ้ะพุ้น โอ้ เป็นทิวไปพุ้นจ้ะ โอ้ จักหน่อยนี่ สวนทุเรียนใหญ่ต้นนี้อยู่นี่ บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย มานั่งจิบกาแฟเนาะจ้ะเนาะ นั่งจิบกาแฟ เข้ากับบรรยากาศ พุ้นน่ะ ทางวัดเจ้าเป็นคือทางนี้บ่ ฝนตกบ่ทางพุ้นน่ะ อากาศเช้านี้วันจันทร์น่ะนะ มาให้กำลังใจกันเด้อจ้ะเด้อ ครีเอเตอร์ใหญ่ทั้งหลาย เฮาเฮ็ดไปนำกันนี่ล่ะเนาะ คลิปเนาะ เฮ็ดไปลงไปซุมื้อนี่ล่ะ อันคลิปเรียวเพิ่นยังบอกว่าดอก 2 อาทิตย์เนาะ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ แล้วก็เฮาก็ต้องผ่านอัน 60,000 นาทีนำเด้พี่น้อง อันสร้างรายได้ลาวน่ะก็สร้างได้แล้วเนาะ ทางนี้น่ะ สร้างรายได้แล้ว ก็เหลือ 60,000 นาทีนั่นล่ะ แล้วก็เฮ็ดต่อไปเนี่ยจ้ะ เฮ็ดต่อไปเนี่ย